สวัสดีค่ะ ต่อท่ากันเลยนะคะ เพื่อไม่เสียเวลานะคะ ในท่านี้จะเรียกว่าท่าผีเสื้อนะคะ เราจะนั่งเท้าประกบกันแล้วพยายามยกส้นเท้าดันส้นเท้าเข้ามาให้ชิดกับ ร่างกายของเราด้านในให้มากที่สุดนะคะ พยายามเข้ามาให้ถึงสุดเลยนะคะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไม่ฝืนตัวเองนะคะ เสร็จแล้วมือสองข้างประสานกันคล้องปลายนิ้วเท้าไว้ คล้องอย่าคล้องลึกนะคะ ในขณะที่เราโน้มตัวลงมาแล้ว น้ำหนักมันจะมากดทับมือเราก็จะเจ็บนะคะ แค่คล้องปลายนิ้วเท่านั้นสบายๆนะคะ ยืดแนวสันหลังตรงศอกตึงนะคะ ผ่อนคลายตัวเองให้สบาย หายใจเข้า หายใจออกพับนะคะ ไม่โค้งหลังนะคะ ให้พับจากเอวและแยกศอกค่อยๆลงมาค่ะ ลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ ศอกแตะพื้น หน้าผากแตะพื้น สงบตัวเองอยู่ในท่านี้นะคะ สงบไว้ในท่านี้ค่ะ ขณะนี้เราจะรู้ว่าแขนขาเรา ได้มีการตึงเรารับรู้ มีการผ่อนคลายเราเริ่มที่จะรับรู้ได้นะคะ ค้างท่าไว้พร้อมกับลมหายใจตัวเอง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ หายใจเข้าแล้วค่อยๆ พาตัวเองยืดขึ้นมาค่ะ นะคะ แล้วก็เติมความ ผ่อนคลายให้ตัวเองนิดหนึ่งนะคะ ใช้น้ำหนักอยู่ที่มือนะคะ ยกปลายเท้าขึ้นมาค่ะ ก็เป็นการยืดหยุ่นสบายๆ แล้วพักผ่อนคลายนะคะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะเสนอครั้งหนึ่งสามท่า ท่านี้แน่นอนค่ะ เรายังอยู่กับจริงๆนะในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นแขนขาทุกอย่างนะคะ อยู่ในในความแข็งแรงทั้งนั้นนะคะ วางเข่านะคะ แยกเข่าความกว้างประมาณหัวไหล่เรานะคะ ความกว้างหัวไหล่เรา นะคะ เท้าวางสบายสบายตามโครงสร้างของเราเลยนะคะ มือสองข้างประสานยืดออกไปนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกกลางมือ กลางมือแล้วค่อยๆปล่อยลงมานะคะ ด้านนี้ปล่อยลงมานะคะ เราจะเลเวลแรกก่อนนะคะ จับส้นเท้าตัวเองนะคะ เปิดไหล่ตัวเองนะคะ แล้วก็ค่อยๆค่ะ ทิ้งศีรษะลงไป ถ้าใครไปต่อได้นะคะ วางมือลงไปแตะพื้น วางมือแตะพื้นนะคะ มันจะมีความรู้สึกแล้วมันจะตึงตรงช่วงหน้าขาเรามากๆ เอาเท่าที่ได้นะคะ แล้วค่อยๆ ขึ้น นะคะ ตามนี้นะคะ ง่ายๆ อย่า อย่ารังแกตัวเองโดยการจับพลัดจับผลูลงไปเลยอย่างนั้นไม่เอานะคะ ค่อยๆ เราอาจจะค่อยๆลงทีละข้างอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ค่อยๆลงทีละข้าง ถามตัวเองไหวไหม ปล่อยมือลงไปแล้วก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น แต่ถ้าได้เราถึงปล่อยศีรษะลงไปนะคะ ง่ายๆ แล้วค้างท่านะคะ ท่าที่สามค่ะ เราอยู่ในท่านี้นะคะ ขยับตัวเองให้ได้จังหวะ ดูนะคะ เท้าชิดจิกไว้ เราจะเป็นท่าภูเขาหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกแล้วยก ยกนะคะ มือแข็งแรงขาแข็งแรงแล้วเราเขย่งส้นเท้า คราวนี้เราจะต่อภูเขายกเท้าสูงขึ้นไป สูงค้างท่าให้นานที่สุดเท่าที่เราจะได้ เท้าที่แตะพื้นให้เขย่งเอาไว้ ท่านี้นะคะ หน้าท้องก็กระชับด้วยนะคะ เพราะเราพยายามยืดขึ้นไปได้สูง ขาของเราก็จะลดไขมันไปในตัว เปลี่ยนข้างนะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ ยก สูงเท่าที่ได้ ทิ้งท่าไว้นานประมาณสี่ลมหายใจนะคะ สามท่าค่ะ สบายๆ วันนี้แค่นี้นะคะ สามท่าฝึกกันนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันนะคะ